ส.วอลเลย์บอลร่วมโครงการหัวใจสีเขียวเดินหน้า คาร์บอนนิวทรัล เปิดแมตช์แรกศึกชิงแชมป์โลก 2025 กระทรวงการท่องเที่ยวเที่ยวเล่าการร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนำกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เป็นต้นแบบสู่การจัดการแข่งขันที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมภายใต้โครงการ Green Heart Event และ Carbon Neutral Event เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่การลดโลกร้อนอย่างยั่งยืน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยร่วมแสดงเจตนารมณ์ในการสนับสนุนการจัดกิจกรรมกีฬาที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยการมุ่งสู่การเป็น Carbon Neutral Event และการเป็น Green Heart Event โดยเริ่มต้นจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โลก 2025 ในประเทศไทยที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 7 กันยายน 2568 ใน 4 จังหวัดได้แก่นครราชสีมาเชียงใหม่ภูเก็ตและกรุงเทพมหานคร ภายในงานสัมมนาการกีฬามุ่งสู่ Net Zero ด้วย Carbon Neutral Event และการเป็นผู้จัดหัวใจสีเขียว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกและสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลได้ร่วมมือกันขับเคลื่อนวงการกีฬาไทยให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและพัฒนาไปสู่การจัดงานที่ยั่งยืน นางสาววนิดาพันธ์สะอาดรองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากล่าวว่ากระทรวงจะผลักดันให้กิจกรรมกีฬาในประเทศไทยใช้มาตรฐาน Green Heart Event ซึ่งมี 4 องค์ประกอบหลักได้แก่การส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา การดูแลสิ่งแวดล้อม การเปิดโอกาสให้คนในท้องถิ่นมีส่วนร่วมและการรักษาผลกระทบทางวัฒนธรรม ซึ่งมาตรฐานนี้จะขยายไปยังการแข่งขันกีฬาระดับต่างๆ รวมถึงซีเกมครั้งที่ 33 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวเพิ่มเติมว่าสมาคมเตรียมใช้ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 เป็นรายการแรกในการจัดแข่งขันที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และจะผลักดันให้การแข่งขันกีฬาอื่นๆ ในอนาคตกลายเป็น Green Heart Event เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนและเยาวชนร่วมมือกันในการลดโลกร้อน การจัดการแข่งขันในรูปแบบนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแต่ยังเป็นการยกระดับประเทศไทยให้เป็นผู้นำด้านการจัดกิจกรรมกีฬาแบบยั่งยืนในระดับสากล